สวัสดีครับจุงกระแมวบองโปรโอนครูกุเนซัมไซทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ นะครับผมตอนนี้นะครับผมสำหรับ เฮียสายันกำลังจูนตู้อยู่นะครับผมนะครับผม ได้ยินเสียงไหมครับพี่น้องนะครับตอนนี้คือนะครับระบบเสียงของ อุบลสายันซาวกำลังจูนตู้อยู่นะครับผมนะครับ สุดยอดเลยนะครับจูนไม่ใช่ดูดครับพี่ <laughs> จูน นี่ครับผม นี่นะครับ โอ้คักแท้พี่น้องนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในการจูนระบบนะครับผม หรือว่าเป็นการจูนนะครับ
อะไรเน้น
มีจูนเขาเรียกจูนอะไรเสียงกลางแหลม
อะไร เมนอะไรเมน
ฮะ
อะไรเมน อะไรเมน อะไรเมนคือประมาณว่าจูน
อ๋อ
ให้มันถูกเฟสนะครับ
มันอยู่คนละ
อ๋ออะไรเมนจูนให้ถูกเฟส อันนี้คือเสียงแหลมใช่ไหม
ถูกต้อง
อันนี้คือแหลม
มันต้องเฮ็ดจากเอา
ครับผมนี่คือเสียงแหลมนะครับผมที่เห็นอยู่นี้ครับ
เดี๋ยวตัวนี้
เสียงที่ดังอยู่นี่คือเป็นเสียงย่านความถี่ของเสียงแหลม
เสียงดีมัน ใช่ออก
อ๋อ
เสียงดีแต่สั่นก็ต้องดีเลยเฮ็ดโตโล่เนี่ยก่อน
นี่นะครับผม
บัดเดี๋ยวมือเอ็นโอ้วันที่14ไปเอาตู้ว่างลงให้ผมแล้วครับ เดี๋ยวรอมาก่อน รอเปิดเพลงมาก่อนลองปล่อยร่วมมาเบิ่งครับ แต่ตอนนี้มันยังบวมอยู่
นะครับ กำลังเป็นการจูนนะครับย่านเสียงโลเสียงแหลมเสียงกลางนะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่รู้หรอกครับแต่ว่าอยากถ่ายให้เบิ่งครับผมพี่น้องนะครับกว่าจะมาเป็นเสียงที่ดังดีและไพเราะได้นะครับแต่ละงานแต่ละไฟนะครับผมพี่น้อง
เอาลง เดี๋ยว เอานี่ไปให้
นี่นะครับผมในการจูนตู้นะครับผมของเฮียสายันอุบลสายันซาว เบิ่งครับพี่น้องนะครับผมบ่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าคือมาฟังซื่อๆครับผม <laughs> อันนี้คือเสียงโลนะครับเสียงโลและเสียงกลางอันนี้ กลาง อ๋อนี่คือเสียงกลาง mid low mid low นะครับผมอันนี้ mid low คือเสียงกลางเบส เอานะครับ เปิด
เนี่ยพอแหลมมันอยู่คนละโซนเลยแต่ว่าตัวนี้มัน เอาสิลอง ปล่อยให้ผ่าน ไปเลยหมองกลางที่เขาตัด
อืม คือจังเสียงเครื่องบินสิขึ้นเสียงฮ้อสิลงอย่างว่ามานี่แหละครับพี่น้อง โอ้คือคักแท้นะครับผมครับ <laughs> เฮียสายันเรากำลังเคร่งเครียดปานอาบเหงื่อเลยครับพี่น้อง <laughs>
เอาขึ้นมาเอาแหลมไหม
แต่ว่า
ปานเหล้าอาบเหงื่อเลยเด้อครับนี่เบิ่งครับ โอ้ย
ตัด F16 เลย
เออ นะครับ ปันเสียงอันนั้นเด้พี่น้องเสียง เขาเรียกว่าจรวดความเร็วนะครับผม F16 นะครับผม โอ้ คักแท้ครับพี่น้องนะครับตอนนี้คือนักดนตรีก็ ตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้คือเหลือการจูนเสียงนะครับผม เนี่ย นี่คือการจูนเสียงนะครับเพื่อที่จะได้ระบบเสียงที่ดีนะครับให้มันถูกเฟสนะครับผม ให้มันฟังแบบฟังแล้วบ่กลับเฟสนะครับจักแมนบ่แมนผมก็เว้าไปอีกล่ะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เอาละครับพี่น้องตอนนี้นะครับเพิ่นกำลังจูนกันอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมการแสดงก็ ตามความเวลานะครับผมตามความเวลานะครับสอดแจ้งนะครับก็จะอาจจะแสดงนู่นแหละครับผม สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มพุ่นแหละครับพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนี่ครับเวที โอ้สุดยอดแล้วครับผม
ดีเล่กลางศูนย์
เนี่ย นี่นะครับผม ในการจูนตู้นะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆหน้างานนะครับหน้าเวทีครับผมพี่น้อง หน้าเวทีจะเป็นลักษณะนี้แหละครับผม นี่ด้านหน้าเวทีนะครับ นี่ หน้าเวทีครับผมพี่น้อง นะครับบนเวทีนะครับผมตอนนี้คืออาจารย์ยะกำลังใส่ไฟอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังดู นะครับผมมาจากเฮียสายันนะครับผม ครับ เอาละครับเริ่มมีเสียงซื่อซ่าซื่อซ่าแล้วครับผมพี่น้องนะครับในการจูนเสียงนะครับผมนะนี่คือการจูนเสียงนะครับเอาพี่น้องนะครับผมตอนนี้เพิ่นก็ นี่นะครับ โอเคครับ ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจูนนะครับ ไปดูบรรยากาศภายรอบนอกนะครับ ผมสำหรับตอนนี้คือเวลาใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ ผมสำหรับเวลานะครับ ผมสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ ผมพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วและไม่สามารถนะครับ มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับ เข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ผมมาใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบ่สามารถมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้ก็นะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้นะครับ ชมกันทางกลุ่มปิดออนไลน์นะครับผมนะครับ ไปครับบรรยากาศรอบนอกนะครับ ผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ภายในบรรยากาศรอบนอกนะครับ ผมให้พี่น้องทุกคนนะครับ ผมได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศแบบนะครับ กินลมชมวิวนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ แต่คือเสียงจูนตู้ก็ยังได้ยินอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังจูนตู้อยู่นะครับ คือมาเห็นวิวนะครับ เพราะว่าวิวตอนนี้คือแบบกำลังดีเลยครับ ผมนะครับ นี่สุดยอดดีครับ แล้วก็ครับบรรยากาศเมื่อนี้บรรยากาศดีนะครับ นี่คืออยู่ภายรอบนอกนะครับ ผมพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ผมมาใครที่ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งใครที่ไม่สามารถซื้อบัตรจองตั๋วนะครับใครที่ไม่สามารถมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ผม109 บาทเท่านั้นนะครับ109 บาทนะครับ ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะครับ ผมแล้วท่านจะได้ชมค่ำคืนนี้นะครับสำหรับกลุ่มปิดในการไลฟ์สดนะครับ ผมพี่น้อง109 บาทนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมฮะที่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับผมพี่น้องนะครับ มาเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ